ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาเพื่อนๆนะคะ มาเก็บมะเขือม่วงกันนะคะ ก็เป็นคลิปเก็บผักคลิปแรกนะคะ หลังจากที่ น้ำท่วมมานะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ น้ำท่วมขังมาสองเดือนนะคะ ที่บ้านนะคะ แล้วก็ต้นไม้นะคะ ตายหมดเลยนะคะ ต้นไม้ทุกอย่างนะคะ ตายหมดนะคะ เหลือไม่กี่ต้นนะคะ ทุกคนก็ นกก็ค่อยๆปลูกขึ้นมาใหม่นะคะ ปลูกผักทุกอย่างขึ้นมาใหม่นะคะ ก็ตอนนี้ค่ะมะเขือนกที่นกปลูกไว้ใหม่นะคะ ก็เริ่ม ติดลูกแล้วนะคะ มีลูกแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ค่ะ จะพาเพื่อนๆมาเก็บด้วยกันค่ะทุกคนนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นหลังบ้านเนาะ นกก็ยืนอยู่หลังบ้านนะคะ ทุกทีอ่ะ เดิมทีตรงนี้นะคะ จะมีต้นมะม่วงนะคะ ขนุนนะคะ หลังบ้าน มะละกอ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ตอนนี้คือไม่เหลือเลยสักต้นก็เริ่มปลูกใหม่หมดนะคะ ดูจากมะละกอนะคะ ก็เริ่มปลูกใหม่นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ นกก็ลงเป็น สวนมะเขือเทศไว้นะคะ นี่ค่ะ ก็เริ่มนะคะ เริ่มโตแล้ว เริ่มต้นใหญ่แล้วนะคะ เริ่มติดดอกแล้วค่ะ นี่ค่ะ เป็น สวนมะเขือเทศของเราค่ะ ทุกคน เพราะว่านกนะคะ ชอบกินส้มตำมาก ใช้มะเขือเทศบ่อยมาก นี่ค่ะ ก็ปลูกไว้ ปลูกไว้เยอะมากนะคะ จริงๆแล้วคือปลูกไว้รอบบ้านเลยเลยนะคะ มะเขือเทศ แล้วก็ในนี้ก็ เป็นใบโหระพานะคะ แล้วก็ ผักชีใบเลื่อยนะคะ ผักทุกอย่างนะคะ ที่เห็นคือปลูกใหม่หมดนะคะ เริ่มปลูกตั้งแต่เดือน ธันวาคมนะคะ หลังจากที่น้ำลดนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้ก็ ก็จะรกๆนิดนึงนะคะ ฝั่งนี้ก็มีกระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบ แล้วก็ลงมะเขือ ต้นมะเขืออีกไว้อีกนะคะ กำลัง กำลังเล็กๆอยู่เนี่ยค่ะ เป็นมะเขือที่นกลงใหม่ ก็มะเขือเปราะมั่ง มะเขือยาวมั่งนะคะ สลับสลับกันไปก็ลงไว้หลายพันมากเนี่ยค่ะ ต้นมะเขือ นี่ค่ะ นี่ค่ะมะเขือ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นแตงกวานะคะ ทุกคน นี่ค่ะ นกก็ลงแตงกวาไว้นี่นะคะ หลายหลายหลายหลุมอยู่นะคะ นี่กำลังงามนะคะ แต่ยังไม่ติดดอกเลยนู่นนะคะ แตงกวา นี่ค่ะ ก็ลงไว้เยอะมาก แตงกวา นี่ค่ะ เริ่มงามค่ะ พอดีว่าเมื่อวานนะคะ ได้น้ำฝนทั้งวันเลยนะคะ ฝนตกนะคะ ก็เลยช่วยให้แตงกวาของเรานะคะ ค่อนข้างที่จะงอกงามขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ นกก็มาพรวนดินให้เขานิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวให้ ดูมะเขือ เปราะม่วงค่ะทุกคน นี่ค่ะต้นนี้ นี่ทุกคนเห็นลูกไหม นี่ค่ะ มีลูกเยอะมาก เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปกินกับน้ำพริกเนาะ นี่ทุกคน เห็นไหม นี่ค่ะลูก มันซูมไหมเนี่ย ว้าย นี่ค่ะ โอเคค่ะ เมื่อกี้เกิด อุบัติเหตุนิดหน่อย <laughs> กล้องหล่นนะคะ นี่ทุกคน เดี๋ยวเราจะเก็บ มะเขือเปราะม่วง นี่ อ่อนๆเลยนะคะ ทุกคนลูกอ่อนมาก นี่ค่ะ ได้หลายลูกนะเนี่ย เห็นแบบนี้ นี่ จึ๊บ ใส่นี่ไว้ก่อน สามลูกแล้ว นี่ค่ะ ก็เป็นความสุขอีกหนึ่งอย่างนะคะ ทุกคนที่ <laughs> นกได้มีผักแล้วได้เก็บผักกินเองนะคะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆติดตามคลิปนกอยู่จะรู้ว่านกเป็นคนที่ชอบปลูกผักแล้วก็มา เก็บผัก นะคะ นี่ทุกคนได้เยอะนะเนี่ย นี่เห็นไหม ไปดูฝั่งนี้ กำลังติดลูกเล็กๆอีกเยอะเลยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ลูกเล็กๆ เห็นไหม เนี่ยค่ะกำลังติดลูกแล้วก็ติดดอกอีกเต็มเลย ให้เราได้เก็บ เห็นฝั่งนี้ลูกหนึ่ง ยังเล็กอยู่ โอเคค่ะ ทุกคนก็ นี่นะคะ ได้ประมาณนี้ นี่ค่ะ หมดแล้วนะ นี่ค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวนกพาเพื่อนๆนะคะ ไปเก็บดอกแคหน้าบ้านกันค่ะต้นอันนี้ก็เป็นต้นดอกแคนะคะ เป็นแคเตี้ยนะคะ ที่นกปลูกในรองแบบนี้ ไว้สองรองเลยนะคะ เดิมทีในรองปูนเนี่ย มันเป็นต้นทองอุไรนะคะ ต้นทองอุไรที่ต้นใหญ่แล้วก็สวยมากเลยนะคะ หน้าบ้านนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าตอน น้ำท่วมนะคะ ต้นไม้นะคะ ตายหมดทุกต้นเลยค่ะที่บ้านนะคะ ไม่เหลือเลยเนี่ยค่ะ จะสังเกตเห็นนะคะ ว่าบ้านนกจะ เห็นไหม สังเกตจากตอนะคะ ต้นมะม่วงนะคะ เหลือแต่ตอค่ะทุกคน ก็ตายหมดนะคะ ทุนตอนนี้ก็ทยอยเริ่มปลูกต้นไม้ใหม่นะคะ แต่อันแต่หลักๆเลยคือนกจะปลูกผักก่อนนะคะ เป็นอันดับแรกนะคะ เพราะว่า ทุกวันนี้นะคะ เอ่อข้าวของนะคะ พืชผักผลไม้อะไรก็ในตลาดนะคะ ค่อนข้างแพงนะคะ เราปลูก ไว้ทานเองเนาะ จะดีกว่า ไปช่วยประหยัดด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเก็บดอกแคกัน มีไหม นี่ค่ะ ดอกแคเตี้ยเราก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะ เนี่ย นกก็เก็บทุกวันนะคะ แล้วก็เอาไปสะสมไว้เนาะ เนี่ยค่ะ เก็บแล้วก็เอาไปสะสม เดี๋ยวเราดูต้นนี้กัน ทุกคนดูงามมาก ดอกแค งามมากทุกคนนี่ เนี่ยเห็นไหมนี่ค่ะมีดอกแล้ว นี่ คน เห็นไหมเอาไปเก็บสะสมไว้นะทุกคนสองสามวันก็ เออต้มกินกับน้ำพริกก็ได้นะคะหนึ่งจาน นี่ค่ะ งามมาก ดอกแคแบบตุ้มๆแบบนี้อร่อยมากหวานมากนะคะ นี่ เดี๋ยวนะมันต้องนั่งค่ะทุกคน เนี่ยเห็นไหม มันต้องนั่งดูนะคะเพราะว่า ใบเขางามมากนี่ทุกคนดูดิ ใบเขางามแล้วเขาบัง นี่มีต้นมะละกอขึ้นด้วยนะ เนี่ยทุกคนเยอะแยะเลยในเนี้ยต้นมะละกอนะ ก็เนี่ยมีดอกตุมๆอีกเยอะเลยนะคะทุกคนเนี่ยเก็บได้ทุกวันเลยค่ะ นี่ดอกเค เดี๋ยวดูอีก หมดยังหมดแล้วค่ะ พรุ่งนี้ก็เก็บได้อีกนะคะทุกคนเพราะว่าเขากำลังมีดอกเล็กๆอยู่เนี่ยเต็มเลยเห็นไหมคะ ดอกเล็กๆอีกเต็มเลย นี่ค่ะได้ผัก นี่ค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวนกพาไปดู บวบนะคะที่นกปลูก บวบเหลี่ยมค่ะกำลังงามเลยค่ะทุกคน นี่เห็นไหมคะ นี่ค่ะ บวบเหลี่ยมของนกนะคะปลูกไว้ข้างบ้านแบบนี้นะคะ งามมาก นี่ยาวมานี่เลยนะคะนกปลูก ปลูกเยอะมาก นี่ค่ะ ยาวไปนู่นเลยบวบเหลี่ยมแล้วนกก็เอากิ่งไผ่นะคะที่เขาตายตายนะคะมาปักไว้ให้เขาเป็น เอ่อไว้เลื้อยนะคะเอาไว้พันนี่ งามมากเลย ค่ะโอเคค่ะยังไงก็ เดี๋ยวถ้ามีผักอีกเยอะๆนะคะเดี๋ยวนกจะพามาเก็บอีกนะคะ